นี่ปาล์มห้าปี ตัดทลายที่สี่ มีปาล์มเพิ่มขึ้นแล้วนะคะ เมื่อก่อนมีสิบสามทลาย เพิ่มขึ้นมาอีกสองเป็นสิบห้า เนี่ยค่ะ สมบูรณ์ดีมากเลย โอ้สิบห้าทลายแล้วก็ออกตัวผู้แล้ว จะดูว่า ออกตัวผู้กี่ทลาย แต่ชุดที่แล้วออกตัวผู้มาสี่ค่ะ แล้วก็มาเปลี่ยนมาเป็น ตัวเมียสิบห้า ก็ไม่ค่อยไม่มีเสียเลยค่ะ สมบูรณ์ทุกทลาย เราจะได้ทำแบบนี้ ใส่ปุ๋ยแบบนี้ รดน้ำแบบนี้ ตอนนี้ที่สระแก้ว ฝนทิ้งช่วงไปเป็นเดือนแล้วนะคะเนี่ย ต้องเปิดน้ำใส่